thank you IT for English Module 1ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ช่วยการเรียนรู้ภาษา <aling sounds> การพัฒนาแนวคิดด้านการเรียนการสอนภาษาของคอแนวคิดภาษาและการสื่อสาร ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้คุยกันเรื่องพัฒนาการของคอในยุคแรกจำได้ไหมคะว่าเขาใช้แนวคิดอะไรเป็นหลักใช่แล้วค่ะคอในยุคเริ่มแรกเป็นแบบพฤติกรรมนิยมที่เน้นให้เรียนบทเรียนแบบซ้าๆและทาแบบฝึกหัดวยากรณ์ซ้าๆจนเกิดความเชี่ยวชาญน,นั่นก็หมายความว่าถ้าผู้เรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดผิดหรือว่าคิดว่าตัวเองยังไม่มีความรู้แน่นพอ ก็ต้องกลับไปเรียนบทเรียนเดิมซ้ําจนกว่าจะมีความชํานาญแล้วถึงจะไปเริ่มเรียนบทเรียนต่อไปฟังดูแล้วน่าเบื่อเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่ผู้เรียนที่อาจจะรู้สึกเบื่อกับการเรียนแบบพฤติกรรมนิยมแต่นักการศึกษาในยุคต่อมาก็ไม่เห็นด้วยกับการเรียนแบบนี้ข้อแบบพฤติกรรมนิยมจึงถูกคัดค้านเนื่องมาจาก2ปัจจัยก็คือปัจจัยที่1 ทฤษฎีการเรียนการสอนโดยเน้นการกระทําหรือพฤติกรรมแบบซ้ําๆได้ถูกปฏิเสธและ2การพัฒนาระบบไมโครคอมพิวเตอร์นําไปสู่ความสามารถในการเรียนรู้ใหม่ๆจากกระแสการปฏิเสธแนวการเรียนรู้ภาษาแบบพฤติกรรมนิยมนี้ก็ทําให้เกิดยุคใหม่ของการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยการเรียนรู้ภาษานั่นก็คือ call ตามแนวภาษาเพื่อการสื่อสารค่ะ ยุคที่2ของการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนภาษาจะยึดแนวคิดในการเรียนรู้ที่เรียกว่าภาษาเพื่อการสื่อสารหรือ communicative language teaching หรือ CLT ค่ะการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารเป็นแนวคิดซึ่งเชื่อมระหว่างความรู้ทางภาษาหรือ linguistic knowledge กับทักษะทางภาษาหรือ language skill และความสามารถในการสื่อสารในที่นี้ก็คือ communicative ability เพื ility, fate, old, mm ่อให้ผู nah ้เรียนสามารถเรียนรู้โครงสร้างภาษาเพื่อสื่อสารองค์ประกอบของความสามารถในการสื่อสารประกอบด้วย 1. ความสามารถทางด้านไวยากรณ์หรือโครงสร้างหมายถึงความรู้ทางด้านภาษาได้แก่ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์โครงสร้างของคำประโยคตลอดจนการสะกดและการออกเสียง 2. ความสามารถด้านสังคมหมายถึงการใช้คำและโครงสร้างประโยคได้เหมาะสมตามบริบทของสังคมเช่นการขอโทษการขอบคุณหรือการถามทิศทางและข้อมูลต่างๆ 3. ความสามารถในการใช้โครงสร้างภาษาเพื่อสื่อความหมายด้านการพูดและการเขียนหมายถึงความสามารถในการเชื่อมโยงระหว่างโครงสร้างภาษากับความหมายในการพูดและการเขียน ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน 4. ความสามารถในการใช้กลวิธีในการสื่อความหมายหมายถึงการใช้เทคนิคเพื่อให้การติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการสื่อสารด้านการพูดเช่นการใช้ภาษาท่าทางการขยายความโดยใช้คำศัพท์อื่นแทนคำที่ผู้พูดนึกไม่ออกอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วยุคที่2ของการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน จะเน้นการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารหรือ Communicative Call เพื่อให้เห็นภาพของ Call ตามแนวภาษาเพื่อการสื่อสารเรามาดู a n i m เมชันสั้นๆกันก่อนดีกว่านะคะ Wait, Phoebe's still pretty hung up on that mic, huh? I wouldn't read too much into it. Still, you know, a, a girl calls you by her ex-boyfriend's that, that thats not a good thing, right? David, let me let me stop you there, because I think I see where this is going. I'm not very good at giving advice. So, if you want advice, go to Ross, Monica, or Joey. If the thing you want advice about is pizza toppings or a burning sensation when you pee. <laughs> Sorry, I just wish there was something I could do, you know. Well, well, you know, Phoebe. Seriously, we're going to do this. <laughs> I think you should. How about it is usually a good idea to. My suggestion is to. Why don't you? You could. I think you should. How about it is usually a good idea to. My suggestion is to. Why don't you? You could. เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชมคลิปไปแล้วพอจะสรุปลักษณะสำคัญของคอในยุคภาษาเพื่อการสื่อสารได้ไหมคะเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับหัวข้อนี้กันดีกว่าคะ่ะอาจารย์คะคอในยุคภาษาเพื่อการสื่อสารเนี่ยต่างกับยุคาาพฤติกรรมนิยมอย่างไรคะหลักๆเลยก็คือคอแบบภาษาเพื่อการสื่อสารเนี่ยจะให้ความสำคัญของการสื่อสารในชีวิตจริงโดยเน้นที่รูปแบบของภาษา ที่ใช้พูดคุยกันในชีวิตประจําวัน mm. มากกว่าเน้นโครงสร้างเหมือนแบบพฤติกรรมนิยมค่ะอาจารย์พอจะช่วยสรุปลักษณะเด่นของ c a l แบบภาษาเพื่อการสื่อสารให้ฟังหน่อยได้ไหมคะได้ค่ะ communicative call หรือ call แบบภาษาเพื่อการสื่อสารจะมุ่งเน้นในประเด็นดังต่อไปนี้ 1. เน้นที่การใช้รูปแบบทางภาษาแทนที่จะสร้างรูปแบบทางภาษาและ 2. สอ,สอนไวยากรณ์ เพื่อนำไปใช้ในการสื่อสารไม่เน้นการสอนแบบอธิบายวยากรณ์ 3. สนับสนุนให้ผู้เรียนสร้างคำพูดด้วยตนเองแทนการเรียนแบบภาษาจากโปรแกรมสำเร็จรูปและ 4. ไม่มีการประเมินหรือการให้รางวัลผู้เรียนด้วยคำชื่นชมหรือการกระทำใดใดห้ 5. หลีกเลี่ยงการบอกว่าผู้เรียนทำผิดแต่พยายามจะใช้ความยืดหยุ่นผ่อนปรน กับความหลากหลายของการตอบรับของผู้เรียนและ 6. ใช้เพียงภาษาเป้าหมายเท่านั้นและสร้างบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ให้เข้ากับบรรยากาศของภาษาเป้าหมายเพื่อให้การสื่อสารเป็นไปตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้นและ 7. หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่พบได้ในหนังสือเรียนเนื่องจากตัวหนังสืออาจจะไม่ทำให้ผู้เรียนบางคนเกิดจินตนาการในการใช้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วยังมีการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นติวเตอร์สอนภาษาอยู่ไหมคะมีค่ะแล้วก็ยังมีการใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นที่หลากหลายมากขึ้นด้วยนะคะ communicative call สนับสนุนปฏิสัมพันธ์ระหว่างคอมพิวเตอร์กับผู้เรียนและระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนดังนั้นจึงมีการปรับใช้คอมพิวเตอร์ในหลากหลายรูปแบบเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้ภาษาเช่น 1. รูปแบบการใช้คอมพิวเตอร์เป็นทิ UTOR ในรูปแบบนี้โปรแกรม CALL ถูกใช้ในห้องเรียนเพื่อการฝึกทักษะตัวอย่างเช่นโปรแกรมเกมฝึกภาษาโปรแกรมการเรียงลำดับคำการสะกดคำหรือการสร้างประโยคคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือประมวลผลในตัวซึ่งคำตอบที่ถูกต้องที่สุดจะถูกบรรจุในโปรแกรมนั้นๆ จึงอาจเรียกได้ว่าคอมพิวเตอร์เป็นเสมือนครูพิเศษที่นำเสนอความรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนโดยผู้เรียนได้รับอิสระจากการเลือกบทเรียนที่น่าสนใจและเป็นอิสระจากแรงกดดันในสิ่งแวดล้อม 2. อรูปแบบการใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวกระตุน้นในรูปแบบนี้โปรแกรม call ถูกใช้ในฐานะเครื่องกระตุน้นโดยเน้นที่กระบวนการคิดวิเคราะห์ อภิปรายซึ่งอาจพบสื่อทางด้านคอมพิวเตอร์ช่วยสอนผ่านทางเกมเช่น SimCity ซึ่งเกมดังกล่าวหากผู้เรียนเลือกใช้ภาษาที่ต้องการเรียนรู้แล้วจะก่อให้เกิดการเพิ่มพูนทางด้านคำศัพท์โดยที่ผู้เรียนอาจถูกกระตุ้นทางอ้อมให้สืบค้นหรือพยายามให้ได้มาซึ่งความเข้าใจในคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยแรงดึงดูดในเกมส์หรือโปรแกรมที่ผู้เรียนสนใจ อาจก่อให้เกิดความอยากรู้มากกว่าการค้นหาคำศัพท์จากบทเรียน 3. รูปแบบการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการเรียนในรูปแบบนี้โปรแกรม call จะถูกใช้งานในฐานะเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ภาษาตัวอย่างที่ชัดเจนเช่นโปรแกรมพจนานุกรมหรือแม้กระทั่ง Microsoft Word โปรแกรมที่ใช้พิมพ์งานซึ่งอาจนำมาประยุกต์ใช้เป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนได้ในระดับหนึ่ง เนื่องจากมีการตรวจการสะกดคำที่โปรแกรมบรรจุไว้โดยสรุปแล้วนะคะคอแบบภาษาเพื่อการสื่อสารมุ่งเน้นที่การเรียนภาษาเพื่อไปติดต่อสื่อสารในชีวิตจริงการเรียนไวยากรณ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการใช้รูปแบบภาษาเพื่อการสื่อสารแต่อย่างไรก็ตามนะคะแนวคิดนี้ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ปัญหาในการเรียนรู้ภาษาของผู้เรียนได้ เนื่องจากแต่ละแนวคิดและวิธีการนั้นล้วนแต่มีจุดอ่อนด้วยกันทั้งสิน้นในครั้งต่อไปนะคะเราจะมาดูยุคที่3ของคอที่มาพร้อมกับการพัฒนาระบบเครือข่ายไร้สายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ